ลาดนัดโคกระบือพี่น้อง อันทั้งบ้านหน้าเมืองหน่อย อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครพี่น้อง ถ้ามาเบิงบรรยากาศซื้อขายโคกระบือ ใส่ละเฮาเฮามีจักตัวมีงัวอยู่บ่มีควายอยู่บ่ บ่แต่ละควายเฮา
เที่ยวอะไรลูกมาเที่ยว
เอา แม่นี่บ่แม่เพิ่น
แม่นครับ
โอ้เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูก
แม่ลูก เท่าใดราคาแม่ลูก
แม่ลูกเศร้าสามห้าร้อยครับ
โอ้เศร้าสามนี่นี่พี่น้อง นี่ลูกเพิ่นเอาลูกเพิ่นงามมีตัวแม่
แม่นครับ
ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
ลูกแม่หรือลูกผู้น่ะ
ครับ
โอ้ลูกตัวผู้ นี่เป็นแม่ลูกเพิ่นว่า เพิ่นว่าเศร้าสาม เศร้าสามหาร้อยเนาะ
แม่นครับ
ราคาต่อรองได้พี่น้องลูกงามงาม
ผมนั่นกับแม่นเด้อผม
โอ้อีมูล่าเนี่ยบ่ โอ้นี่
ครับผมนี่ครับ
ใส่ใส่แม่เพิ่น
นี่ครับแม่ดำ
จะเป็นลูกดำๆนะบ่
แม่นครับ
โอ้ลูกเป็นมูลาบ่
ครับผม
สี นี่โคมนี่พี่น้องอีกโคมหนึ่ง อืม นี่แม่ลูกลูกจักโตแล้วเหรอ
สามตัวครับ
ลูกสามนี่พี่น้องนี่แม่ลูกนี่ราคาเท่าไหร่ก็
เจ็ดครับ
ราคาสองหมื่นเจ็ดแต่ว่าลูกคนออกสีดำลูกแม่พี่น้อง
แม่กับมันแก
โอ้แม่นี่ม่านน่ะเด้อเพิ่นว่า แม่นี่ม่านแก่พร้อมคลอดแล้ว
แม่นี่กับแม่นครับ
ราคาสองหมื่นเจ็ดอันนี้ก็แม่ลูกคือกันบ่
ครับผมนี่ลูกจะทดครับ
โอ้อันนี้โคอีกโคมหนึ่งพี่น้องสามโคม นี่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 โคมหนึ่ง ลูกแรกบ่นี่
ลูกที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองแม่ลูกพี่น้อง ลูกแม่ลูกลูกเถิกลูกเถิกเนาะ
ครับผม
ลูกตัวผู้ เท่าไดราคาเพิ่น
สามห้าร้อยครับ
โคมนี่เศร้าสามพี่น้อง สอง สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองได้ ของห้อยกล้องนี่เนาะเบอร์เฮาจำเบอร์ได้ล่ะ ศูนย์แปดหก สองสี่ศูนย์ หนึ่งบ่ โอสี่เจ็ดห้าสามพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อของ
เดี๋ยวติดซื้อให้
ห้อยกล้องเก่าๆนี่แหละพี่น้องสามคมนี่ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้อง เอาอยู่ แม่สาว มันม่านม่านได้จักมือแล้วนี่มือเบียดร้อน ม่านได้จักมือเหรอ
มันมันบ่
เออ
มันมันมันได้เจ็ดเดือนเลย
โอ้เจ็ดเดือนแล้วบ่
ทำเห็นเลยนี่
โอ้ เพิ่นว่าม่านได้เจ็ดเดือนแล้วว่าซั่นเท่าใดราคามันนี่เปิดไปเท่าใด โอ้ราคาสองหมื่นสองพันพี่น้อง สองหมื่นสองเพิ่นเปิดไว้ควายพี่น้องเพิ่นว่าม่านแล้ว
งานความสุข
โอ้สดดีหางลามดีพี่น้อง ราคาสองหมื่นสองพันต่อรองได้เนาะ ของเวียดร้อนเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสองสาม
สามสองสาม
หนึ่งศูนย์สี่สี่
หนึ่งศูนย์สี่สี่นะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจพี่น้อง เป็น แม่ม่านแม่ม่านพี่น้อง
เบื่อผัวเจ้าย้าย
ความสูงก็สี่ร้อยสามสิบนี่แหละ ราคาสองหมื่นสามพัน กับพ่อเลี้ยงอยู่พี่น้องราคางัวควาย เนื้อหนังมันดีอยู่ นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้องห้องเวียดร้อนโอ้เพิ่นว่าลูกเบิ่มเพิ่นเด้
ครับ
ลูกเบิ่มเนาะ เชิงเป็นเลยเนาะ
ครับผม
สูงร้อยเท่าใดฮึ
ร้อยสามสิบกว่าครับสามเจ็ดสามแปด
เพิ่นว่าร้อยสามเจ็ดสามแปดความสูงของเพิ่นแต่ว่าเป็นตัวผู้เนาะ
ครับผม
ลูกเบิ่มแต่ว่ามันตก
ควายหิวควายหิวครับ
ควายหิวบ่ได้กินหญ้า
ควายบ้านแป้นนี่ล่ะควายหิว
ว่าเจ้าว่าราคาถูกเลยบ่เกี่ยวหญ้าให้กินพี่น้อง
เออราคามันถือเขายังไงจริง
เนาะ ราคาเท่าไหร่นี่เปิดไว้นี่
เปิดไว้สิบแปดครับ
หมื่นแปดพันนี่
ครับผม
นี่พี่น้องบ่ฮอดสองหมื่นเบิ่งก่อน ควายตัวห้าบาทบ่ฮอดสองหมื่น หมื่นแปดพันราคานี่ยังสิต่อได้อีกอยู่
ก็ได้หน่อยๆครับ
ต่อได้หน่อยเนาะอันสองตัวนี่แม่นบ่นี่
ขายแล้วครับ
ขายเท่าไหร่สองตัวนี่
สองตัวขายสามสิบสามครับ
โอ้สามสิบสามสองตัวนี่ขายแล้ว เหลือตัวนี้สิบแปด
ครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาหาหอย ห่างเฟื่องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจพี่น้องโทรเข้ามาโอ้เป็นจังไดมื้อนี้สถานการณ์งัวขึ้นหน่อยลงมาเพียงใดมันเบิดบ่ยังไง
ครับสวัสดีครับ มัน เขาเจ้าก็ขายบ่ได้
ฮะ
น้ำคอกเขาเจ้าก็ขายบ่ได้มันมันถูกหลาย
โอ้เขาบ่ขาย
แม่น
ในคอกบ่ขายออกมา
แม่น
ในตลาดเลยบ่มีงัว
แม่น
ไปให้เขาเจ้าถือโพด บ่เรื่องใด
ตลาดถือเขาก็ซื้อ
โอ้ <laughs> ตลาดมันถือกได้ห้อยก็ไปให้ในคอกถือก
ครับ
บัดนี้คนเลี้ยงเขาบ่ขายมาบ้านนี่มันบ่ได้งัวตัวมันบ่
แม่น บ่ได้งัว
เดี๋ยววันนี้มันบ่มีงัวมันก็สิบ่ขึ้นบ่งัวราคางัว
ถ้าคนเลี้ยงเขาเขาตึงราคาไว้ผมบอกข่อยเขาบ่ขายเจ้าก็บ่ขายมันต้องขึ้นผมว่า
เออโอ้หันคนเลี้ยงนี่ตึงซอยตึงไว้บ่มีบ่ปล่อยงัวออกมานี่
แม่นนะ แม่นของมันก็สิน้อยลงตลาด
ของก็น้อยเนาะในตลาดบ่มีคนต้องการหลายงัวบ่ออกมาก็ขยับมันบ่
เขาเขาก็ต้องดันคือกัน
ก็ต้องไปขึ้นราคาเขาอยู่เฮือนก็จังได้ซื้อมา
แม่น
ซื้อมาแพงก็มาขายอยู่พี่
แนะนำว่า แนะนำอย่าอย่าอย่าเฝ้าขายคนละ
โอ้เพิ่นว่าจะเผาขายเด้อเพิ่นว่า
ของของมันจังสิขึ้นให้
ตึงไว้ก่อนมันบ่
ครับ
ตึงไว้ซะก่อน
ก็เลี้ยงได้ก็เลี้ยงไว้สักวัน
เลี้ยงไว้ซะก่อน รอออกพรรษาเนาะ
ครับ
ออกพรรษาแน่นอนขึ้นแน่นอนเนาะ
ขึ้นขึ้นก็หนีหรอกครับ
เพราะว่ามันเขียงเนี่ยเนาะ งานที่มันบ่มีงานกฐิน
มีงานมีงานกับถิ่นมีงานอะไรแน่
กฐินงาน ขึ้นบ้านใหม่เสาลงหลุมหมดเลยเนาะออกพรรษาลาพระเจ้า
แม่น เจ้าก็สิผูกแขนกับเมียอีกจักนกก็ได้เออแตงรอบสองก็ได้เออ
เนาะ จักรอบก็ได้ใส่ง้อหน่อยเนาะ ใส่ง้อหน่อยตัวนึงก็ได้ซื้อเนาะ
บอกกันกับไปอยู่
เออพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดมีงัวเพิ่นว่าในห้างเพิ่นว่าอย่าเผาขายออกมาเด้อว่าฉันตึงไว้ เขาให้ถืออย่าขาย
เขาสิไปหาหัวใสอยู่ตลาดอะไร
เนาะเขาเรียกว่าเป็นคนในตลาดคนในห้อยเนาะ
เขาลงจากวัดชุ่มใดซื้อง้อตลาดชุ่มใดซื้อง้ออยู่มาแต่ขอกจากวัดทุกคน
เออเขาให้หูจักหนาเพิ่นแล้ว
จากวัดทุกคนชุ่มใดซื้อ
มันบ่ได้มาจากคอกมันจะมาแต่ใส่มันบ่
มันจะมาได้ใส่
นั่นแล้วสำคัญคอกมันจะยกคอกยกคอกมันบ่
เขาเรียนเขามาบอกรถรถคันใดซื้องัวคอกมาขายตลาด
โอ้เขาหูจักเลย
เขาเรียนลัดโดด
ผู้ใดไปหาซื้อ
ซุ่มไหนจับตลาดก็คือมันหูจักกันมาทุกคนนะครับ
ก็หูจัก โอ้หูนาเขาอยู่
เขาหูจักกะบ่ซุ่มไหนขาจับตลาด
อืม
ขาลัดขาลัดเอางัว
ตลาดอายุตลาดดี
งัวงัวซื้อน้ำคอกมา
โอ้มันมีทีมหนึ่งเขาไปหาซื้อน้ำคอก
ในห้อยซุ่มไหนซื้อคอก
ในห้อยซุ่มหนึ่งอีกซุ่มหนึ่งก็รัดซื้อในตลาด
แมนมันมันสิหูจักกันมาสู้คน
โอ้ พระเจ้าไปซื้อมาจากคอกมาขายตลาดคือเก่าดูเนาะเลือกไปขายใส่ซื้อจากคอกแล้ว
ขายตลาด
แน่เนาะ
ไปหาเขียงแหละก็ไปหา
โอ้ไปส่งเขียงแน่ไปตลาดแน่ซื้อมาแล้วมาแยก ง้อเขียงไว้เพราะเขียง
อันนี้บ่ไปหาซื้อน้ำขอบก็เชื่อ
บ่รัดตลาดอย่างเดียว
เอาตลาดอย่างเดียวอันบ่ไปผู้ใดคือเอาไปหาซื้อน้ำขอบก็มาขายให้โต
เออ อ๋อมันมีผู้
มันก็จะยุ่งที่เนาะปันกันไปเนาะวิน
เนาะ ปันกันไป
เนาะ
แต่ว่าหันซื้อของมาแพงก็ต้องมาขายแพงมันบ่
มันบ่ซื้อว่านี่มันขายแพงมันมันบ่ซื้อ
ขายแพงนะมันขึ้นรถยาก
บ่ พระเจ้ามาเอางัวสิได้งัวบ่เพราะว่างัวมันเบิดละ รถเป็นรถสิบล้อพุ่น เนาะ รถสิบล้อมาเอางัวมันสิได้งัวไปบ่ละมื้อนี้ งัวมันก็เบิดละพี่น้องเริ่มเบิดละ เริ่มหน่อยถอยลงแล้วล่ะ ผู้ใดมีก็เลี้ยงไว้อ้วนๆไว้พี่น้องไว้ไทยขายให้เวียดนาม หมื่นแปดพันนี่
จ้า
แม่ลูกนั่น
ต่อได้พร้อม
โอ้พี่น้องหมื่น <laughs> บ่ฮอดสองหมื่นแม่ลูก หมื่นแปดพันมาสั่นเพิ่นว่า
แปดสิบแปด
โอ้ลูกตัวแม่ย่างดี
ลูกแม่
ลูกแม่ แม่นี่ไม่ได้ลูกจักโตแล้ว
สอง
ลูกสองเพิ่นว่า ราคาหมื่นแปดพัน
ต่อรองได้
เพิ่นว่าราคานี่ยังต่อได้อีกลูกแม่ย่างดีมาจักตัวบ่นี่
มาสามตัว
โอ้
ขายไปแล้วสอง
ขายแล้วสองเยอะเท่านี้เนาะ
เออเหลือตัวนี้
แม่ลูกของห้อยแอมนี่เนาะ
จ้า
เบอร์ติดต่อเบอร์
ครับ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
สามห้าเก้าแปด
สามห้าเก้าแปดตาแอมพี่น้องผู้ใดสนใจควายเลี้ยง ราคาถูกๆก็โทรมาพี่น้อง
แปดโทรมาเลย
บ่ฮอดสองหมื่น ราคาสิบแปดนี่เพิ่นว่ายังติดต่อได้อีกอยู่เด้นี่ นี่พี่น้อง สำหรับผู้ใด จะต้องการจะเอาควายเลี้ยงก็ซื้อไปเลี้ยงไว้พี่น้องอยากได้จักบาทเลย
เศร้าแล้ว
โอ้ <laughs> อยากได้เศร้า
เออ
เขาให้สิบสอง
ผมแล้วเรียบร้อยโพดดอก
สมไว้แล้ว
มึงเนี่ยเห็นเจ็ดพัน
นี่บ่มันไผละให้
โง่
คนไทยหรือเวียดนาม
โง่อะไร ได้ห้องนี่แหละ
ไทยเฮานี่ติ
ถือตัวได้เฮงถือว่าซื้อแพงนิดเดียว
โอ้ ตัวนี้จะได้สองจะได้สองหมื่นบ่ติ
มึงจะหามาขายให้ แม่นสมแล้วแม่สาว
เพิ่นว่าสมแล้วเด้แม่นาง
เดือนกว่า
สมในเดือนสมพอยังละไว้
ผมบอกของฝูงครับ
พอฝูงพอพัน
แต่เนี่ยมันก็ล้นละบ่เฮ็ดได้สามหมื่นเนี่ย
เนาะ เฮ็ดราคาเนื้อไปสามหมื่น อันเดียวอยากขาย
มันตั้ง มันตั้งจะกดกันนี่สิ
อยากขาย อยากขายสองหมื่น สองหมื่นถึงเพียงหรือสองหมื่นปลายอยู่
สองหมื่นจะซื้อนี่ครับ
เนาะราคานี่ต่อได้เนาะต่อรองเอาได้อยู่พี่น้องเพิ่นว่ามันสมแล้วเลย มันสมแล้วแต่ว่าตัวนี้ได้บักเถิกรูปรอเฮานี่
ตัวนี้บ่
อ่า
ตัวนี้ได้หมื่นสองครับ
นี่ได้หมื่นสอง นี่พี่น้อง
จะไปให้เจ็ดพัน
เขาให้เจ็ดพันแล้ว หัว หอยพงหอยพงพัดพี่น้อง
จะได้ขายครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์ก็
สามศูนย์หนึ่งครับ
สามศูนย์หนึ่ง
สามสามเก้าหกครับ
สามสามเก้าหกพี่น้องผู้ใดต้องการอยากได้ควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
นับมือ นับมือครับนับมือ
โทรมาโทรมาพี่น้องซื้อไปไว้เนี่ยพี่น้องเอ้ยมันถือหอยเวียดเพิ่นซื้อมาไว้ ควายเนื้อพี่น้องเพิ่นซื้อมาเตรียมส่งออกเมืองนอก ส่งไปเวียดนามพุ่นละ มื้อนี้ก็เห็นหลายตัวอยู่ ผู้ใดมีงัวแล้วแก่เขามาขายพี่น้อง ทางเวียดนาม นี่ เขาเจ้า ซื้อมาไว้
คนเดียวมาลักเดี๋ยวไปเรียกออกคนสิลัก
โอ้ พ่นพ่นสีห้อยเนี่ยไว้
เอาเบอร์อยู่อ่ะเบอร์เอาเบอร์ให้
เบอร์เบอร์สีที่โตคนพุ่นอ่ะ
เอา
นี่พี่น้อง แต่ว่าบ่หลายมื้อเนาะฮอดเศร้าบ่อยู่นี่เศร้ากว่าเลยเนาะ นี่พี่น้อง เวียดนามเขาเจ้าซื้อมาไว้นี่แหละนี่ ทั้งงัวทั้งควายพี่น้องเพิ่นซื้อมาไว้พุ่นรถพุ่น ล้อขึ้นรถอยู่ เดี๋ยวจะน้อยเพิ่นเจ้าขึ้นรถ ผู้ใดมี งัว อ้วนๆใส่แบบนี้พี่น้อง เอาเขามาขายเพิ่นรับบ่อั้น เป็นเบิดของคุณคุณน้ำปลาคุณ คุณคุณน้ำปลาพี่น้อง เพิ่นเอามาไว้ล่อไว้แต่ส่งเวียดนาม เจ้าน้อยเพิ่นก็ขึ้นรถแล้วเพิ่นกำลังเอาหญ้าให้กินอยู่ ตลาด บ้านนาเหมืองน้อยเพิ่นรับซื้ออยู่แถวนี้แหละ